สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่มารับชมคลิปกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะวันนี้นะคะกุหลาบแดงแห่งสิชลก็จะมาพาเพื่อนๆมาปลูกบอนสีทำให้อย่างไรให้บอนสีของเราเนี่ยแตกเป็นพุ่มแบบนี้นะคะแบบรวดเร็วนะคะแล้วก็สีก็จะสวยแตกกอพุ่งนะคะนี่สีสดแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรให้บอนสี เหล่านี้ออกมาสวยแบบนี้กันนะคะนี่ค่ะ สีสวยนะคะแล้วก็พุ่มโตใบดกแบบนี้นะคะเพื่อนๆทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เริ่มด้วยการที่กดน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนครึ่งแก้วแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ พอเราได้เสร็จนะคะเราก็หากาแฟนะคะ กาแฟสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ1ซองนะคะเพื่อนๆละลายให้เข้ากัน นี่ค่ะ เราก็ใส่กาแฟนะคะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ รอให้กาแฟของเราเนี่ยละลาย แล้วก็ตั้งพักเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่เริ่มต้นเพราะว่าน้ำร้อนนะคะเราต้องละลายกาแฟก่อนแล้วก็นำไปวางตรงที่ ต้องการที่จะทำนะคะเดี๋ยวเรารอให้เย็นก่อนนะคะเราไปทำอย่างอื่นกันก่อนค่ะและนี่ค่ะ กุหลาบแดงก็จะเปลี่ยนดินนะคะแต่อันนี้คือทำสูตรบำรุงไว้รอบนึงแล้วนะคะเขาก็เริ่มที่จะแทงหน่อขึ้นมาเยอะนะคะแต่ว่า จริงๆแล้วเราสมควรที่จะเปลี่ยนดินใหม่นะคะเพิ่มดินให้เขานะคะเพราะว่าเหลือแค่ครึ่งกระถางแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยเราก็มารื้อนะคะ นี่ค่ะ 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 นี่รื้อออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ดินเก่านี่แหละค่ะ ดินเก่าตัวนี้นะคะ ก็ยังร่วนอยู่นะคะ นี่ค่ะดินตัวนี้นะคะที่จะใช้นะคะนี่ ถ้าเป็นไปได้นะคะเราหาอะไรรองไว้ด้านล่างนิดนึงนะคะ อย่าให้ดินแน่นนะคะ นี่ค่ะรองไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หยอดไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเอาต้นที่เรา รื้อออกมานะคะปลูกลงไป นี่ค่ะ เพราะว่า รดน้ำนะคะดินก็จะยุบลงไปอีกนะคะ นี่ค่ะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเราได้เสร็จนะคะทีนี้นะคะบอนสีของเราต้นนี้นะคะสีเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาเพิ่มสีและเร่งการแตกกอให้มากยิ่งขึ้นแบบรวดเร็วกันเลยค่ะ และเพื่อนๆอย่าลืมสิ่งนี้นะคะเปลือกกล้วย ที่เรากินและอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเรามา ทำแบบนี้กันนะคะเพื่อนๆเนี่ย ใส่ ที่โคน บอนสี นะคะทำไว้แบบนี้ เปลือกกล้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ บางทีปกติแล้วเพื่อนๆจะทิ้งกันใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะลองมาทำแบบนี้ดู บอนสี ตัวที่เป็นสีอ่ะเขาจะชอบนะคะ แล้วก็ใส่ให้รอบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาดินกลบอีกนิดนึงนะคะเพื่อน เนี่ยกลบไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะจะได้หน้าตาแบบนี้ ทีนี้นะคะเรามาทำน้ำรดกันนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเตรียมน้ำมาประมาณ2ลิตรนะคะแล้วก็มีไข่1ใบแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ไข่ของเรานี่คือ จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยแตกกอเร็วมากๆนะคะ อยากให้เขาสวยนะคะเอาแบบรวดเร็วนะคะนี่ค่ะ ตีให้เข้ากันแบบนี้นะคะนี่ค่ะ พอได้เสร็จนะคะเพื่อนๆ ใส่ชูรสลงไปนะคะ ใส่ชูรสลงไป1ช้อน นี่ค่ะ1ช้อนแบบนี้นะคะ ใส่ชูรสลงไป1ช้อนนะคะเพื่อน นะคะ หลังจากนั้นก็ M150 1ฝา2ฝานะคะ เนี่ยใส่ลงไปด้วย แล้วก็คนๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เวลาเราตีไข่นะคะโอ้โห นะคะ นี่ค่ะจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆกาแฟที่ละลายเอาไว้เริ่มต้นนะคะตอนนี้เขาก็เย็นแล้วนะคะเพื่อน เราก็นำมาใส่ลงในน้ำตัวนี้ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยนะคะน้ำ กาแฟนะคะ นี่ค่ะ จากนั้น เราก็นำไข่ที่เราตีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะลงไปผสมด้วยนะคะนี่ค่ะใส่ลงไป เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะคะ เนี่ยจะได้หน้าตาแบบนี้ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ ทำให้พืชผักต้นไม้ของเรานะคะต้องการให้เขาแตกกอแล้วก็เพิ่มสีให้กับบอนสีหรือไม้ประดับต้นไหนก็ได้ที่เราต้องการจะเพิ่มสีนะคะถ้าทุกคนใส่ผัก เราก็ไม่ใส่กาแฟก็ได้นะคะเพราะว่ากาแฟ จะไปเพิ่มสูตรเร่งสีให้กับต้นไม้นะคะก็เลือกเอานะคะเพื่อนถ้าเพื่อนๆอยากจะ ให้สีสวยเราก็นำไปใส่กับต้นไม้บอนสีไม้ประดับที่มีสีนะคะ เมื่อเราได้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะนี่เราก็ต้อง จะรดเลยนะคะ ได้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็เริ่มรดเลยนะคะเนี่ย สูตรนี้คือบอนสีของเราเนี่ย ถ้าเพื่อนๆทำแบบสูตรนี้นะเพื่อนๆจะได้บอนสีที่สวยเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราเพิ่มดินให้เขาแล้วนะคะ แล้วก็เปลือกกล้วยที่เราใส่เนี่ยเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็ทำปฏิกิริยาเพิ่มสีรวมถึงกาแฟที่เราทำลงไปเนี้ยค่ะ เขาจะได้กินอาหารที่เต็มที่นะคะ นี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้อิ่มน้ำเลย แล้วก็รออย่าให้เขาล้นนะคะเอาแค่พอดีนะคะเพื่อนนี่ค่ะ เนี่ยค่ะได้แล้วนะคะแบบนี้แล้วน้ำที่เหลือนะคะเพื่อนๆนำไปรดต้นอื่น ก็ได้นะคะ นำไปรดต้นอื่นที่เราต้องการให้เขามีสีหรือมีหน่อมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเดี๋ยวกุหลาบแดงจะพาไปรดต้นนี้กันด้วยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะที่เพิ่งปลูกเอาไว้นะคะกุหลาบแดงก็จะใส่ลงไปด้วย เร่งให้เขา นี่แตกออกมานะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกก็จะทำแบบนี้ นะคะ ให้เขา แตกกอไวๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถไปใช้กับไม้มงคลอะไรก็ได้นะคะนี่ค่ะพอทำเสร็จแบบนี้แล้วนะคะเราก็หาน้ำมารดอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อน เมื่อเรารดไปแล้วนะคะ เราก็รดน้ำเปล่าตามไปอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนนี่ล้างให้เขานะคะ เอาแค่ปริมาณพอดีนะคะอย่าให้ล้นนะคะเสียดายของนะคะ แล้วก็เราก็ไปรดต้นอื่นนะคะเนี่ย นะคะ เราก็ไปรดต้นอื่น ทำแบบนี้เอาไว้นะคะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์ ที่ทำเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆคอยดูเลยนะคะว่าเขาจะมีสีที่สวยเพิ่มขึ้นแต่กุหลาบแดงจะพาเพื่อนๆไปดูต้นที่กุหลาบแดงทำเอาไว้ก่อนนะคะ เขาสีเขาจะสวยมากๆพอเราทำเสร็จแบบนี้นะคะเพื่อนๆนำไปวางให้โดนแสงแดดยามเช้านะคะอย่าตั้งในร่มนะคะสีจะไม่สวย ให้เขาโดนแสงแดดยามเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะให้โดนสัก ครึ่งวันนะคะเพื่อน นะคะเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันที่กุหลาบแดงทำไว้ก่อนนี้นะคะ และนี่แหละค่ะผลลัพธ์ต้นนี้ที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะทำแบบนี้นะคะดินแค่ครึ่งกระถางยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะนี่ค่ะ แน่นขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรบำรุง ไข่ตัวนี้นะคะแล้วก็ทำไว้นะคะเพื่อนๆดูนะคะ แน่นเอียดเลยนะคะล้นกระถางดินแค่เหลือแค่นิดเดียวนะคะใช้สูตรนี้และถ้าเราเพิ่มดินไปอีกนะคะคงจะล้นกระถางน่าดูนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับเหล่านี้นะคะลองไปทำกันดูนะคะได้ผลดีมากๆกุหลาบแดงทำมาแล้วนะคะและส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงกดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะนี่ค่ะ ดูสิคะว่าเขาอ้วนจน โดนแดดแล้วพับไปเลยนะคะเนี่ยเพราะว่า อ้วนเยอะนะคะกอใหญ่ ดินแค่นิดเดียวเองแต่ทำให้บอนเนี่ยมีใบที่เยอะมาก ถ้าเราเพิ่มดินเนี่ยสุดยอดมากๆเลยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าทำตามคลิปที่กุหลาบแดงแนะนำเพื่อนๆจะได้บอนสีที่สวยกอใหญ่เป็นพุ่มโตแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะและยังมีคลิปอื่นๆภายในช่องอีกมากมายให้ท่านได้เลือกรับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ